ครับ มายามเบ็ดกลางคืนครับ ตอนที่เราใส่กันไว้เมื่อตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวก็ดูครับว่าจะได้ผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวดูหลังนี่ครับ โอ้ มีหมอบครับ มีหมอบ ไปดูสิ มีตัวไหมเอ่ย หมอบนี่ครับ โอ้ โอ้ มีครับ มี มี โอ้โห มีดิ้น มีดิ้นครับ มีดิ้น พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น โอ้ ไซส์สวยอยู่ ไซส์สวย ไซส์สวยครับ ได้ผล ได้ผล โอ้ นี่ครับ ดิ้นไปเลยทีนี้ ไม่มีหลุดครับ ไม่มีหลุด โอ้ แต้มสองมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปคอยดูตัวกันครับว่าจะตัวใหญ่ไหม มันจะสวยหรือเปล่า โอ้ พอได้ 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 โอ้ เสร็จครับ โอ้ <laughs> gripper หลุดมือ โอ้ ไซส์สวยครับ โอ้ ไซส์ 7-8 ขีด น่าจะโลได้ครับตัวนี้ โอเคครับผม แต้มที่สามมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าไซส์ใหญ่ไหม โอเคครับผม ไปดูกัน ได้อยู่ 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 สวยอยู่ นี่เป็นไงครับ อ๋อ ไซส์สวย ไซส์สวย โอเคครับผม แต้มที่สี่ครับ ไปดูครับว่าไซส์สวยไหม โอ้ พอได้ครับ พอได้ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ อ้วนตับ อ้วนตับ นี่ครับ โอ้ สี่แต้ม สวยๆ ครับ โอเคครับผม ตัวที่ห้ามาแล้วครับ ดู ดู ดูคัน ดูคัน โค้งเลย ยังสวยนะ โอ้ มีไซส์ มีไซส์อีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ย มีไซส์อีกแล้ว ก็ตัวที่ห้าครับ แต้มที่ห้า ไซส์สวยครับ โอเคครับผม ผลงานตอนกลางคืนครับ ห้าตัว ของน้องข้าวครับ ไซส์สวยๆ เลย เดี๋ยวดูตอนเช้าครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี่ นายแบบผมหล่อไหมครับ <laughs> โอเคครับผม